สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ FC มาฮอดโดมแล้วครับพี่น้องครับ มื้อนี้ผมมีธุระด่วน สิไปทำธุระ เอ้ย มาสะออนรถใหม่ รถใหม่นำบ่าวตุ้ยพี่น้อง พุ้น เอาป้ายยโสตัวนี้ โอ้ คือจังเนี่ย สีคลาสสิกขนาดเลย สวัสดีครับ สวัสดีครับ คลาสสิก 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 พี่น้อง คือป้ายทะเบียนใหม่ที่พี่น้อง
เดี๋ยวมัดจำ เดี๋ยวผมเอามัดจำ 5,330 บาท
ยโสธร โอ้ สีคลาสสิกขนาดเลย นี่คือเจ้าของรถพี่น้อง เป็นไง เป็นไง
หยาดเหงื่อตัว
เออ หยาดเหงื่อแรงงาน
ของคนขยันตัว
เนาะ
ฮักองค์กรตัว ฮักแพงตัว
หยาดเหงื่อแรงงาน
บ่ได้ย้ำนะ บ่ได้เน้นนะ
บ่ได้เน้นครับ บ่ได้เน้น
บ่ได้
บ่เน้นนี่ครับ บ่ได้เน้นพี่น้อง บ่ได้เน้น บ่ได้เน้น บ่ได้เน้นเด้นะ
แต่ว่าพอ
ช่องแรก
นี่
ช่องแรกนี่
โอ้
เพราะว่า แต่ว่าถ้าสมมุติว่า ถ้าเจอ
ครับ ผมขออนุญาตเบิ่ง
ถ้า
นี่บ่
ครับ ถ้าที่
ช่องแรกก็นี่
บริษัท
โอ้ ช่องแรกเลย
เสียเงินถิ่นไปซื้อ 4,330 ได้ไปกรุงเทพฯ
เอ้า ขนลุก
เออ
เอ้า แม่นบ่นี่ แม่นบ่นี่พ่อ เอ้า อีหยังนี่ โอ้ย บ่ได้เน้นนะนี่
บ่ได้เน้น บ่ได้เน้น โอ้
บ่ได้
เอาเมื่อกี้ เออ
ช่องแรก
อันเดียวกันเลยครับพี่น้องครับ อันเดียว
ไม่หวงเลย
อันเดียวเลย
งามๆ เลย
งามบ่ สด <coughs> สุดยอดพี่น้องคน โอ้ย พูดนะ โอ้ สีคลาสสิกเลย งามงามเลย
พี่ต่อทำไมมันสวยจังเลย
สวยไหม เดี๋ยวถ่ายรูปส่งมอบ เดี๋ยวให้น้องเขาถ่ายให้
สวยมาก สวยมาก สวยมาก
เอาอยู่เลยพี่ มา
โอ้ หนาวมาดิ เอาดีใจนำบ่าวตุ้ยครับพี่น้องครับ
เอากล้องพี่ตุ้ยถ่าย เอากล้องน้องเขาถ่ายเลย เอากล้อง
ของผม ของส่วนของผมอะนะ นี่พอใส่พ่ออะไรก็ไหนพอมากเลยก็ใส่พ่อเจ้าของตัว
พ่ออาทิตย์กับมานะ
เราช่องแรกเนาะ
โอ้โหโหโห
หมอนผ้าห่มไปนอนบัดยามนอนอันนี้ว่า
หยาดเหงื่อแรงงานของบ่าวตุ้ยพี่น้อง สุดยอดเลย แกะกล่องสีกระดาษขวกเลยดิ โพดแล้ว
ย้อนแสงนี่เนาะ มันดากวะ มันดากอะไรก็มันย้อนแสง
มันย้อนแสงเว้ย
มาท่านงวนนี่พอดี ย้อน ย้อน ย้อนต้องทางนี้นะ ย้อนแสง ย้อนแสง ต้องอวยหน้ารถออกข้างนอก
พี่น้อง
บ่ได้เน้นนี่พี่น้อง
ผมมาอยู่เนี่ย เอาถ่ายแล้ว
บ่ได้เน้นเด้อ บ่ได้เน้น <coughs> อวยหน้ารถออก อวยทางหน้ารถออกไหม อวยหน้ารถออก
ไปให้แม่ของเตรียมก่อนผมไม่ว่า
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว สวยงามสวยงาม <coughs> Honda City <coughs> คล่องปัญญังแล้วนี่ตุ้ย หันหน้าเข้า โอ้หันหน้าออกมา
งามบ่พองามบ่
งามตัวโอ้สุดยอดเลยสีไหม มัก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 
มักยืนบ่
มักขนาดเลย
มักน้ำอยู่เนาะ
มักน้ำอยู่นะ สุดยอดเลย แล่นเขาแล่นเขา มักน้ำมักน้ำมักน้ำสีงาม
มักน้ำอยู่เนาะ
มักน้ำอยู่
เรื่องใหม่
สีงามแห้ง
นี่ครับมาแล้วครับ น้องลำเพลินพารวย
ซื้อวางได้ก็
ตั้งว่าลำเพลินพารวยตัว
ตั้งว่าลำเพลินพารวย
นี่ครับพี่น้อง
น้องลำเพลินพารวย เอาไปยืนเทียบกันนะเจ้าของรถ เจ้าของรถยืนเทียบกันเอา ยืนเทียบทั้งหน้ากันนะเจ้าของรถนะ
โอ้ยดีใจคอยเดินทางมาเกือบ300โลเลย เพื่องานนี้โดยเฉพาะ
พูดนะ
นอนรับเนี่ยบ่
เอ้ย
ตื่นเต้นที่ได้รับรถใหม่
นี่คือน้องลำเพลินพารวยของบ่าวตุ้ยครับพี่น้องครับเอายืนเทียบเลยยืนเทียบ
พักบ่
โอ้ยสวยงามมากเลย มากมากมาก สุดยอดสุดยอด
ฟังด้วยนะขอทานเนาะ
ขอท่าขอท่า
ของรถมารับเอารถเด้อบาท
อ้าวรับเอารถเด้อรับเอารถเด้อเจ้าของรถเด้อ
ส่วนพ่อถือให้เลยตัว หลายคือให้หลายแท้
นี่ดอกเอาดอกเดี๋ยววางตัวให้ยืนข้างนี่ก็ได้เอา
เออ
บ่ยืนบ่สองคนบ่ผู้เดียวบ่เอาผู้เดียวก็ยืนนี่ก็ได้ครับ
ผู้เดียวกัน
เอาก็ยืนจับให้ก็ได้
อันนี้เลย
ก็ดี
พูดน่ะโอ้ย
ให้ยืนผู้เดียวอันนั้นซื่อๆดอก
ให้ยืนถ่ายรูปซื่อๆดอก
ถ่ายรูปก็ได้ครับ
เออ
ถ่ายผู้เดียวก็ได้ครับ
ตอนนี้ให้ยืนผู้เดียวซื่อๆถ่ายรูปซื่อๆดอก
ให้เขาเจ้าถ่ายก็ได้ เพื่อนถ่ายนะ
ถ่ายให้ก็ได้
เอ้ยเอา
เฮ้ยปวดโพดว่ะ
อันนี้นั่นแหละ ยังไม่ใกล้ก็ได้ พี่น้องนี่ครับเบื้อง
ถึงเขาก็ได้
สาวหน่อยเลยครับนี่
น้องลำเพลิน
หนึ่งสองสาม เดี๋ยวผมขอดูนะครับหนึ่งสองสาม
เรื่องไหนพี่น้องมาฐานบ่
มาฐานมาฐานมาฐาน
มาสาวหน่อย
สมฐานะอยู่กับสาวน้อยอยู่ดอก
เอ้ย
หมอนผ้าห่ม หมอนผ้าห่มก็เนี่ยที่
ป้าเถอะ
มาฐานบ่
เห็นมาฐาน
เอากล้องจับให้กันเลยได้ป่ะเนี่ยผมพ่อละสนั่น
ซื้อคันหนึ่งเพนน่าสิแถมให้อีกคันหนึ่งเนาะ
ใช่ป่ะ
น่าสิแถมอีกคันหนึ่งอยู่เนาะ
อ่ะเอกแล้วไป
<laughs>
อันนี้ให้บ่าวตุ้ยเรารับมอบผู้เดียวล่ะ
เออให้เรารับมอบผู้เดียวก่อนมื้อนี้นะ
ขอดูนะครับ นะครับ หนึ่ง สอง สาม
กล้องเจ้า กล้องเจ้า
ครับ ครับ เอา
ก็ได้สร้างเบื้องหลังต่างหากนี่นะ สุดยอดบ่ ของแท้ มาอยู่สาวน้อยมันต้องสร้างเบื้องหลังสาวน้อย
นับสามนะครับ หนึ่ง สอง สาม ขออีกรูปนะครับ หนึ่ง สอง สาม
เอ้ย
ครับผม
เดี๋ยวนี่พี่ เดี๋ยวสิอธิบายการใช้งานเนาะ อธิบายนะ เดี๋ยวพี่ตุ้ยจัดการแล้ว เดี๋ยวผมจะเอาของใส่ในรถให้ เอา อันนี้ถ่ายเพิ่มเติมยังบ่ ผมจะได้เอาลง
บ่ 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 เอา มาพี่น้อง เอากุญแจ
ให้เลย
ได้พี่น้อง
ซื้อดอกไม้มาให้ช่อ
บ่ได้เน้นนี่ว่าติ
รับรถไปห้างเพิ่นถ่ายคู่กันเนาะ
บ่ได้เน้นเด้อ บ่ได้เน้นเด้อ
นี่ครับพี่น้อง บ่ได้เน้นเด้อ เอาหมายเลขกุญแจมาด้วย
น้ำเบิ่งข้างหลังโชว์รูมเพิ่นเอามาให้ค่ะ
โอ้ สวยงาม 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 สวยงาม
ถือด้วย ถือนะ
เอา ดีใจนำ ดีใจนำ บัดนี้สิได้ขยันกว่าเก่าอยู่เด้เนาะ บัดเนาะ
เอา ผู้ใดเข้ามาเลยทางไหน
บัดนี้ขยันกว่าเก่าดิ
อันนี้ตัวนี้ อันนี้บอกให้เลยครับ
นี่แหละ นี่ตัวนี้แหละนี่
จำไว้ พี่น้อง เหลือเชื่อครับ ตรงกับหมายเลขคันเก่าครับ
เป๊ะเลยมัน ตั้งแต่อันนี้ก็ยังมีเลขจำนวนนั่นอยู่มันเถอะ
ใช่ ยังมี 3 มี 4
ยังมี 3 มี 4 อยู่ อันเก่าก็มี 43
เน้นๆ หนักเลยพี่น้องเด้อ เบาๆ เด้อ
เบาๆ ครับ ตัวละ
เบาๆ เด้อครับ อ่ะ บ่อยฟังนะบัดนี้ เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาของ
เอา โอเคครับ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอบคุณแฟนคลับ FC ที่ติดตาม อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ช่องพ่อพญาอาทิตย์ ลำเพลิน Official ครับ โอ้ อาณาจักรของเรากำลังสร้างหลายๆ อย่างครับพี่น้องครับ ต้อนรับ